สวัสดีจ้า สวัสดีผู้ติดตามที่น่ารักของยายดวงจ้า ว้าย วันนี้กรุงเทพมหานครฝนตกอากาศเย็นเย็นลมพัดวีวี มาค่ะฝนตก ตอนนี้ก็ปรอยๆอยู่ เม็ดสองเม็ด โอ้ยมีแหงเด้ กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครวันนี้อากาศเย็นนะคะ <laughs> วันนี้เย็นสดชื่น <laughs> มีความสุข
ฝนตกทับอีกใช่ไหม
แมน ฝนตก โอ้ยสบายสบาย ขึ้นหอดบ้าน ไปแย่ไข่มดแดง อากาศแบบ ว้า มีเสียงฟ้าฮ้องพร้อม โอ้ย เป็นจั่งซี้คุมื้อไคแน่เนาะจ้ะ พี่น้อง เย็นเด้ ขนาดลมพัด โอ้ ลมพัดอย่างแรงเลย สุดยอดเลย แบบนี้ค่อยดีหน่อยเนาะจ้ะ สุขภาพดี โอ้ เจ้าตัดกิ่งไม้ อ้าว ฝนลงเม็ดละติ น้ำคลอง เดินชมวิวไปตามทาง วันนี้สดชื่น สบายดีเพื่อนๆทุกคน เอาฝนลงเม็ดอหลีเด้อดอกบาดนี้เนาะ สีหน้าสีตาสิออกหลุดออกเบิดบาดนี้เนาะ หาร่มก่อนจ้ะ ร่มแบบพกพายายดวงนี่ก็ได้ มันก็บ่ได้ตกแรงปานใดเดะล่ะเนาะ บ่กางดอก ให้ฝนมันตกใส่หัวเนี่ยพอมีแรง มันร้อนมาหลายมื้อเลย ย่าง เดินไปทำงานทุกวันทุกวันเนาะจ้ะ หน้าปากซอย เข้าซอย ข้ามถนน ข้ามสะพานคุมื้อคุมื้อ ก็เลยได้คลิปอันรถติดมาฝากพ่อแม่พี่น้องคุมื้อคุมื้อเนาะจ้ะ ข้ามมาแล้วก็ถ่ายรถตดรถติด รถบ่ติด แจ้งข่าวกันไปเนาะจ้ะ ผู้ใดติดตามก็สิรู้ว่ามื้อใดรถติดรถบ่ติดเนาะจ้าเส้นบรมราชชนนีหน้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าจ้ะส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะจ้าดวงเดินรีบเดินไปทำงานยายดวงเข้างานเที่ยงอันนี้ก็สิบเอ็ดโมงจะสี่สิบแล้วจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันทุกท่านเด้อจ้าสวัสดีจ้า